สวัสดีครับ พวกเราทีม เอ็มหมีอยู่ไหน จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย นครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ วันนี้เราก็ขอมานำเสนอไอเดียธุรกิจเยลลี่ส้มโอทับทิมสยาม ผลิตภัณฑ์ขนมหวานสุขภาพที่แปรรูปจากส้มโอทับทิมสยาม ผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราช เราเชื่อว่าความอร่อยของท้องถิ่นสามารถต่อยอดเป็นสินค้าทางการเกษตรที่สร้างรายได้และคุณค่าทางสุขภาพไปพร้อมกันได้ครับ จุดเด่นของเราครับ คือการใช้เนื้อส้มโอทับทิมสยามแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเป็นวัตถุดิบหลัก มีรสหวานอมเปรี้ยว หอมสดชื่น และอุดมไปด้วยวิตามินซีและไฟเบอร์ครับ เราใช้วิธีแปรรูปแบบเย็น เพื่อรักษาคุณค่าทางสารอาหารให้ได้มากที่สุดครับ ปัญหาที่เราพบคือส้มโอเกรด B หรือ C ไม่สามารถขายได้ในราคาที่สูงครับ เกษตรกรต้องแบกรับของเสียทางการเกษตรเป็นจำนวนมากครับ เราจึงต้องออกแบบเยลลี่นี้มาเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ผลผลิตที่เหลือจากการคัดเกรดของส้มโอทับทิมสยามครับ ช่วยให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องทิ้งผลผลิตให้สูญเสียเปล่าครับ เยลลี่ของเราเนี่ยผลิตในรูปแบบขนาดพอดีคำ เก็บในแพ็คบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เหมาะสำหรับเด็กผู้สูงอายุ หรือคนที่ใส่ใจสุขภาพครับ ในระยะเริ่มต้นนะครับ เราก็จะขายผ่านช่องทางออนไลน์ และตลาดทางการเกษตรในพื้นที่ครับ ราคาขายต่อชิ้นอยู่ที่ สิบ บาท และมีแพ็ค ห้า ชิ้นในราคาพิเศษ เราก็มุ่งหวังให้เยลลี่ของเรากลายเป็นของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกด้วยครับ
ต่อมานะครับเยลลี่เนี่ยไม่ใช่แค่ขนม แต่เป็นนวัตกรรมการแปรรูปที่ช่วยลดของเสียในระบบเกษตรครับ พวกเราเนี่ยยังมี plan ที่จะพัฒนาเวอร์ชันเยลลี่ผสมโปรไบโอติก และทำบรรจุภัณฑ์จากเปลือกส้มโอแห้งบดผสมเยื่อกระดาษครับ นอกจากนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยยังมี plan ที่จะจัดเวิร์กช็อปถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่เยาวชนภายในชุมชน เกษตรกรในชุมชน ให้สามารถแปรรูปสินค้าได้ง่ายครับได้ด้วยตนเอง พวกเราเชื่อว่าการเติบโตของธุรกิจเนี่ยต้องมาพร้อมกับการเติบโตของชุมชนครับ เยลลี่ส้มโอทับทิมสยามเนี่ยคือความลงตัวของรสชาติภายในท้องถิ่น ผสมกับสุขภาพ และก็ความยั่งยืนครับ พวกเราเนี่ยหวังอย่างยิ่งว่าไอเดียนี้เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการแปรรูปผลไม้ไทยอย่างสร้างสรรค์ โพเมโลป๊อปหวานอร่อยมีประโยชน์ส่งเสริมเกษตรกรไทย ขอบคุณครับ